โละยกแผง บีจีจ่อปล่อยแข้งต่างชาติทุกคนหลังจบซีซั่น มีรายงานออกมาจากรั้วเดอะ แรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดว่าพวกเขาอาจจะทำการรื้อระบบผู้เล่นต่างชาติใหม่ทั้งหมดหลังจากผลงานในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ย่ำแย่อย่างมาก ทั้งการตกรอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกช้าง เอฟ เอ คัพที่เป็นความหวังในการไปเล่น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ ลีก สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่ม แม้ว่าพวกเขาจะได้สิทธิ์ในการไปเล่นรอบเพลย์ออฟแล้วก่อนหน้านี้ รวมไปถึงการต้องมาหนีตกชั้นเพราะมี ยี่สิบเก้า คะแนน ห่างจากพีทีประจวบ เอฟ ซีที่
อันดับ
สิบสี่ อยู่เพียง เจ็ด แต้มเหลืออีก
และเหลือ
หก เกมเท่านั้น โดยคนที่จะออกไปแน่ๆแล้ว ก็คืออันเดสตูเยส กองหลังจอมเก๋าวัย สามสิบหก ปี หลังสัญญาปัจจุบันของนักเตะกำลังจะหมดลง ซึ่งคุณประวินพิรมภักดี ประธานสโมสรกล่าวเอาไว้ในรายการ
เคย
The South Stand Live ก่อนหน้านี้ อีกคนเป็นกาซิโอไซแนวรับบราซิเลียน ที่มาจากสโมสรวาซิม เอฟ ซี ในศึกลีกาทูโปรตุเกสเพื่อมาเป็นนักเตะโควต้าต่างชาติ แทนที่วิกเตอร์คาโดโซ ที่ไม่ได้อยู่ในแผนทำทีมของมากุโตะเทกุระโมริในช่วงปีซีซั่น แต่ผลงานของเขากลับไม่ได้เป็นดังหวังของพลพรรคเดอะแรบบิทมากเท่าที่ควร ทั้งๆที่เจ้าตัวถูกตั้งความหวังไว้เยอะมาก ส่วนอีกสองคนคือเบนอาซูเบล ที่ไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของการผลิตสกอร์ในแดนหน้า และสเตนิโอจูเนียร์ตัวรุกแซมบ้าวัย สามสิบสอง ปีที่กำลังจะหมดสัญญากับทีม อย่างไรก็ตาม บีจี ปทุมยูไนเต็ดได้ทำการเซ็นสัญญาสองนักเตะต่างชาติ ที่จะใช้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เข้ามาแล้วด้วย ซึ่งจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้ง หลังจากจบฤดูกาลนี้ ไทยลีกเผยชูวิทย์เข้าชมเกมได้ แต่ถ้าทำผิดกฎแบงคอกต้องรับผิดชอบ เตือนแล้วนะ บริษัทไทยลีกออกโรงเตือนแบงคอกยูไนเต็ดคอยสอดส่องดูแลให้ดี เกมบิ๊กแมตช์ตัดสินแชมป์กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สี่ เมษายนนี้ เผยชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เข้าชมเกมฟุตบอลได้ แต่ห้ามชูป้ายแสดงข้อความที่ผิดกฎของ เอ เอฟ ซี ยืนยันหากมีการฝ่าฝืนทำผิดกฎฝั่งทีมเจ้าบ้านแบงคอกต้องรับเคราะห์ถูกลงโทษตามกฎแน่ สืบเนื่องจากกรณีที่ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองก่อนหน้านี้เมื่อวันอังคารที่
ที่
ยี่สิบเอ็ด มีนาคมได้บอกกับผู้สื่อข่าวว่าจะเดินทางไปชมเกมฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสามที่
นัด
ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นเกมตัดสินแชมป์ระหว่างทูบางคอกยูไนเต็ดพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มีเนวินชิดชอบเป็นประธานสโมสรในวันอังคารที่
เต็ด
สี่ เมษายนนี้ และประกาศด้วยว่าจะเข้าไปเชียร์โดยไม่พูดอะไร พร้อมยืนยันไม่เอาการเมืองเข้าไปสู่กีฬาแน่นอน ล่าสุดกรวีปริศนานันทกุล รักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยลีกจำกัด ออกมาเปิดเผยกับสื่อแล้วว่า นายชูวิทย์สามารถเข้าสนามได้ตามปกติเหมือนแฟนบอลคนอื่นๆ แต่เมื่อเข้าไปแล้วก็จะมีเรื่องของกฎระเบียบที่ห้ามชูป้ายโจมตีบุคคล หรือห้ามยุ่งเกี่ยวกับการเมืองซึ่งเป็นข้อห้ามเดียวกับของสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย
ซึ่ง
หรือ เอ เอฟ ซี ซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องนี้ต้องเป็นหน้าที่ของทีมเจ้าบ้านแบงคอกยูไนเต็ดที่ต้องคอยสอดส่องดูแล เพราะหากมีการฝ่าฝืนทำผิดกฎ ก็จะต้องถูกลงโทษตามระเบียบของไทยลีกที่ได้กำหนดเอาไว้ บิ๊กแชมป์กล่าวทิ้งท้าย ทั้งนี้ระเบียบว่าด้วยการลงโทษวินัยมารยาทสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ข้อ สี่จุดห้า ระบุเอาไว้ว่า กรณีที่มีการทำผิดข้อบังคับใดๆ จากกองเชียร์ในการชูป้ายเชียร์ที่แสดงข้อความยั่วยุ หรือข่มขู่ หรือดูหมิ่นทีมคู่แข่ง หรือกองเชียร์ทีมคู่แข่ง หรือมีการชูป้ายที่แสดงข้อความอันไม่เหมาะสมต่อสาธารณชน ในลักษณะของการดูถูก ดูหมิ่น หรือลดความน่าเชื่อถือต่อสมาคม หรือบุคคลที่สาม ไปแสดงบริเวณสถานที่จัดการแข่งสโมสรต้นสังกัดของกองเชียร์
คัน
และสโมสรทีมเหย้าต้องโดนโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หรือห้ามทีมเหย้าจัดแข่งขัน
บาท
ในฐานะเจ้าบ้านหนึ่งนัด ส่วนครั้งต่อไปปรับ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท และหรือห้ามทีมเหย้าจัดการแข่งขันในฐานะเจ้าบ้านสามนัด และถูกตัดสามคะแนน นอกจากนี้ทีมเหย้ายังมีความผิดในเรื่องระบบการรักษาความปลอดภัยด้วย สำหรับเกมบิ๊กแมตช์คู่ระหว่างแข้งเทพทูแบงคอกยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับมือปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่งขันในวันอังคารที่ สี่ เมษายน ที่สนามทูสเตเดียม เวลา สิบเก้า นาฬิกา โดยหากนัดนี้บุรีรัมย์บุกชนะจะทำให้แต้มทิ้งห่างเป็น สิบห้า คะแนนผลให้ได้แชมป์สมัยที่
ส่ง
แปด ของสโมสรทันที เพราะ Head to Head ดีกว่า